ตอบคำถามที่ว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ healing ตัวเองในขณะที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็น narcissist ได้ไหม ก็ต้องตอบแบบนี้ค่ะ ในทางเทคนิคเป็นไปได้แน่นอนค่ะ แต่ต้องอาศัยหลายปัจจัยมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนคนนั้นน่ะนะคะ จะต้องแยกแยะได้ จะต้องเหมือนกับสามารถแยกตัวเองออกจากคนที่เป็น narcissist ได้ในความรู้สึกนะคะ คือถ้าหากว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์นั้นเป็น romantic relationship แล้วเขายังแบบ โหยหาความรัก อยากได้ความรัก หรือว่ามีความคาดหวังให้ narcissist เปลี่ยนตัวเอง มาเป็นคนปกติ มาเป็นคนที่รักเราเห็นอกเห็นใจเราได้อะไรเงี้ย ถ้าเราอยู่ในสภาวะแบบนี้หรือความคาดหวังเราเนี้ยนะคะ ไม่ได้ เราจะพัฒนาตัวเองไม่ได้ เราจะ healing ตัวเองไม่ได้นะคะ แต่ถ้าว่าเราเนี่ยยอมรับความจริงและเราเข้าใจแล้วว่า narcissism คืออะไร เรายอมรับความจริงและเราเข้าใจความจริงแล้วว่าเราเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้นะคะ เขาเป็นสิ่งนี้คือบุคลิกภาพที่มันได้หล่อหลอมมาตั้งแต่ช่วงเด็กแล้วอะนะคะ มาวันนี้เราจะไปเปลี่ยนมันไม่ได้แล้วนะคะ สมองส่วนที่เป็น emotional brain ที่มันหยุดที่จะพัฒนามาตั้งแต่วัยเด็กแล้ว เราไม่สามารถย้อนนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปแก้มันได้แล้วอะนะคะ ถ้าหากว่าเราคือคนที่ เข้าใจแล้ว แล้วยอมรับแล้วไม่คาดหวังให้เขาเป็นแบบอื่นแล้วอะทีนี้แหละนะคะ เราจะเริ่มจัดการตัวเองได้นะคะ เมื่อเราแยกแยะความรู้สึกออกมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วมองทุกอย่างตามความเป็นจริง เราจะสามารถ healing ตัวเอง เราจะสามารถเรียนรู้วิธีการที่จะอยู่กับคนที่เป็น narcissist ถ้าหากว่าจำเป็นนะ ต้องจำเป็นจริงๆที่จะใช้คำว่าจำเป็นจริง เช่นกรณีมีลูกด้วยกัน แล้วไม่สามารถฟ้องเอาสิทธิ์ลูกมาเป็นของเราได้จำเป็นต้องอยู่เพื่อลูกจริงๆ อะไรเงี้ยเนี่ยนะคะ กรณีนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจทั้งหมดนี้ละ เราก็จะสามารถอยู่ได้แล้วไม่เป็นทุกข์กับมัน หรือว่าเป็นทุกข์กับมันแบบน้อยที่สุดนะคะ เพราะความทุกข์ของคนเรามาจากอะไร ความทุกข์ของเรามาจากการไม่ยอมรับความจริงและการไม่เข้าใจความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรับมือและอยู่กับ narcissistic relationship ทั้งหลายในชีวิตของเราเนี่ย knowledge is power นะคะ ความรู้ช่วยเราได้เยอะมากนะคะ การที่เราเข้าใจสมองการทำงานของคนที่เป็น narcissist การที่เรารู้ว่าวิธีการอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำวิธีไหน work ไม่ work เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องตอบว่า คุณสามารถ healing และพัฒนาตัวเองได้เมื่อคุณอยู่ใน narcissistic relationship ได้ต่อเมื่อมีหลายปัจจัยนะคะ มีหลายปัจจัย เพราะอย่างนี้นะจะบอกว่า คนส่วนใหญ่ที่ตกเข้าไปอยู่ใน narcissistic relationship ก็เป็นเพราะว่าคุณก็มีบาดแผลทางจิตใจของคุณมาจากวัยเด็กด้วยเช่นกันนะคะ เช่นคุณอาจจะเป็นคนที่มี anxious attachment หรือว่ารู้สึกขาดรัก รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก พอเจอ narcissist มา love bombing ใส่เนี่ย ก็ทำให้คุณเนี่ย ตกหลุมพรางของเขาได้ง่าย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่ความเป็นจริงทุกคนสามารถที่จะตกเป็นเหยื่อของคนที่เป็น narcissist ได้หมดเลยนะ แม้กระทั่งคนที่แบบมีวัยเด็กที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น แบบเป็นคนที่ healthy สุขภาพจิตดีเนี่ย ก็สามารถที่จะหลงกลได้นะ ถ้าหากว่าคุณไม่เคยเข้าใจเรื่องพวกนี้มาก่อนอ่ะ คุณไม่เคยรู้ว่า อ๋อ มันมีการ love bombing ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครที่จะ แบบคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตกเป็นเหยื่อของ narcissist ได้นะคะ ทีเนี้ย แนวโน้มที่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นคนที่แบบเดี๋ยวไว้จะมาทำอีกคลิปที่พูดถึงคนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดนะคะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็จะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักขาด self esteem เงี้ยนะคะมีความขัดแย้งกับครอบครัวตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ มี อะไรหลาย ๆ อย่างเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงที่จะตกเข้าไปอยู่ใน long term relationship กับ narcissist แล้วก็ออกมาด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันมีบาดแผลหลาย ๆ อย่างที่มันมากเกินไป มัน deep มากเกินไป ที่เราจะสามารถเยียวยาตัวเองในขณะที่ยังถูกกระทำอยู่ตลอดเวลาใน relationship นี้ นึกออกไหมคะ แต่ถ้าหากว่าคุณ ก้าวข้ามจุดนั้นมาได้ คือก้าวข้ามในจุดของการคาดหวังในการแบบ พยายามอยากจะเปลี่ยนเขา หรือว่าการอยากจะได้ความรักจากเขามากๆอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราแบบได้เข้าใจมีคนช่วยเราอาจจะเป็นโค้ชอาจจะเป็น mentor อาจจะเป็นใครอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ หรือเราฟังพอดแคสต์หรือเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้อ่านหนังสือจนเราเข้าใจแล้วเราก้าว เราก็จะสามารถพัฒนาและ healing ในขณะที่เราอยู่ใน relationship นี้ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยู่แล้วเราไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ มันก็จะลำบากเพราะอะไร เพราะเรากำลังอยู่ใน ecosystem ที่ ทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา นะคะทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา เราต้องเจอเหตุการณ์วันวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบสิบ20 30เป็นร้อยครั้ง ถูกไหมคำพูดการกระทำนู่นนี่นั่นที่ทำร้ายจิตใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่ามันมีผลกระทบต่อเรา ไม่ว่าเราจะเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม ปัจจัยอีกอันนึงก็คือมันขึ้นอยู่กับว่า narcissist คนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเราเนี่ยเขาเป็นมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ อย่างที่บอกเป็นสเปกตรัมตั้งแต่น้อยไปถึงกลางไปถึงมากใช่ไหมคะ ถ้าเขาเป็นแบบมากเนี่ยนะที่เราเรียกว่าแบบ malignant narcissist ก็คือแบบโหน่ากลัวมากๆ แล้วก็แบบทำร้ายจิตใจกันแบบสุดๆ อาจจะมีความรุนแรงในทุกด้านอะไรพวกนี้นะคะ มีการวางแผน มีการแบบอะไรทำให้เราแบบเจ็บช้ำน้ำใจอันเนี้ยก็เรียกได้ว่าน่าจะยากนะคะ ถ้าหากว่า narcissist เป็น narcissist ที่หนักขนาดนั้นนะคะ รวมทั้งตัวคุณเองเนี่ยนะคะ อยู่แบบมีรู้จักกลยุทธ์เรียนรู้กลยุทธ์แล้วก็แสดงเป็นมากน้อยแค่ไหนด้วย เช่นถ้าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมอารมณ์แต่ตัวเองได้ดี เป็นคนนิ่ง เป็นคน จิตค่อนข้างสงบมีสติอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำหน้านิ่งแบบ poker face เหมือนคนเล่นโป๊กเกอร์ค่ะ แล้วทำหน้านิ่งแบบไม่แสดงอารมณ์ได้นะคะ เรียกว่าคุณเล่นเกมเป็นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะมีโอกาสรอดได้มากกว่า รวมทั้งหากว่าคุณเป็นคนที่มีค่อนข้างมีทักษะในการอ่านคนในการเข้าใจคนนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะอยู่เป็นเนี่ยความหมายอยู่เป็นคืออยู่แบบมีกลยุทธ์ แล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการ แต่สรุปก็คือว่าถ้าหนีได้หนีค่ะ <laughs> ถ้าเลิกได้เนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ เหตุผลเดียวที่จะอยู่เนี่ยเท่าที่เห็นมาก็จะเป็นเรื่องของการที่มีลูก แล้วก็ไม่สามารถที่จะฟ้องสิทธิ์แล้วก็ฟ้องศาลแล้วได้ลูกมาเป็นของตัวเองได้นะคะรู้เลยว่าถ้าขึ้นศาลเราไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปสู้กับเขาได้ในเรื่องของทนาย หรือเรารู้ว่าเขาจะทำทุกวิถีทางแน่ ๆ ให้เราแพ้คดีอะไรแบบเนี้ยนะคะก็จะเป็นกรณีเดียวที่เราจะไม่ฟ้องแล้วเราก็จะอยู่ไปเรื่อยๆจนลูกเราบรรลุนิติภาวะหลายคนก็จะถามว่าถ้ามีลูกเนี่ยเราควรจะอยู่ไหมอยู่กับลูกไหมนะก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ควรอยู่ค่ะ เพราะว่า ลูกอะค่ะคิดดูสิคะว่าเป็นเด็กอะเราต้องมาเผชิญหน้ากับ narcissist เพียงคนเดียวอะถ้าคุณทิ้งเขาไปอะเขาก็จะต้องเติบโตมากับ narcissist แบบเพียวๆเลยนึกออกไหมคะแต่ถ้าคุณซึ่งเป็นฝั่งที่ healthy เนี่ยมีความรักที่เป็นรักจริงๆให้กับลูกอยู่ด้วยเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะ เข้าไปช่วยได้เยอะมาก มันจะไปลดทอนความเสียหายที่เกิดจากฝั่งพ่อหรือแม่ที่เป็น narcissist นะคะ แล้วก็คุณเองจะเป็นเสาหลักให้กับลูกได้ในทางของทางความรู้สึกนะคะ ในการสร้างความไว้วางใจในการให้ความรักที่ไร้เงื่อนไข อะไรต่างๆให้กับเขา ซึ่งมนุษย์ทุกคนควรจะได้รับเราถึงจะเติบโตเป็นมนุษย์ที่มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง แล้วก็เป็นคนดีแล้วก็รักตัวเองอะไรต่างๆได้นะคะ แต่ถ้าคุณทิ้งเขาไว้เนี่ยให้เขาเผชิญชะตากรรมกับ narcissist อยู่คนเดียวเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็คือการตัดสินใจของเราแหละนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการทำร้ายลูกเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ ก็มาเข้า Workshop ของเราวันที่ 9 กับ 10 มีนาค่ะ เป็น Workshop สำหรับคนที่ติดอยู่ใน narcissistic relationship โดยเฉพาะ แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง ทั้งคนที่ต้องการจะเลิก แล้วก็คนที่จะต้องการจะไปต่ออยู่ต่อด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่ทั้งคนที่อาจจะไม่ใช่เป็นในเชิงของ romantic relationship อาจจะเป็น narcissist ที่เป็นคู่ คนทำงานที่เดียวกัน หรือว่าเป็นคู่เป็น partner ทางธุรกิจ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเรานะคะ สามารถเข้าได้หมดทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์กับสามีหรือภรรยาเท่านั้นนะคะ ก็ลงทะเบียนแล้วก็สอบถามมาได้นะคะที่ Line @coachnida ค่ะ อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ใน narcissistic relationship ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็ตามนะคะ ว่า มันมีทางที่ดีกว่านะคะแน่นอนเราต้องทำใจยอมรับว่าเราจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ที่เป็นความสัมพันธ์ปกติที่สุขภาพดีที่เป็น healthy relationship ที่มีความรักให้กันและกันมันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะแต่มันมีวิธีที่ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะที่จะลดความทุกข์ของคุณแล้วให้คุณอยู่ได้แบบมีความสุขมากที่สุดด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีความหวังนะคะแล้วก็ใครที่สนใจ Workshop แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ